คุณเคยสงสัยไหมว่าความทุกข์ที่เราประสบกันนั้นเกิดขึ้นเพราะอะไร มันเริ่มต้นจากอะไร และทำไมบางครั้งเราถึงไม่สามารถหลุดพ้นจากมันได้ ในเรื่องนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกความลับของอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท คำสอนโบราณที่ซ่อนความจริงสุดสะเทือนใจเอาไว้ ความเข้าใจนี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล อย่าพลาดติดตามจนจบแล้วคุณจะไม่มองความทุกข์เหมือนเดิมอีกต่อไป อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทจุดเริ่มต้นของความทุกข์ ยามค่ำคืนในฤดูฝน สายฟ้าแลบสว่างฟ้า เสียงฟ้าร้องกึกก้องสะเทือนพื้นดิน สายฝนตกกระหน่ำไม่หยุด กลิ่นดินเปียกลอยอบอวลในอากาศ เสียงหยดน้ำกระทบหลังคาดังก้องในหู ในบ้านไม้หลังเก่า แสงไฟสลัวจากตะเกียงน้ำมัน โยมินเด็กชายวัยสิบห้า นั่งตัวสั่นอยู่ริมหน้าต่าง มองออกไปยังความมืดมิดนอกบ้าน ลมหอบเอาความเย็นเข้ามาทำให้ขนลุก เขากำคัมภีร์เก่าในมือแน่น เป็นคัมภีร์ที่เขาเจอในห้องใต้หลังคาเมื่อบ่ายวาน ปกแข็งเก่าและเปื้อนฝุ่น บนหน้าปกเขียนว่า อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท เขาเปิดหน้าแรก กลิ่นกระดาษเก่าแรงจนต้องเบือนหน้า ดวงตาเขาไล่ไปตามตัวอักษรที่เลือนราง ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากหลังบ้าน เขาหยุดอ่านทันที หูตึงกับเสียงที่ใกล้เข้ามา ฝีเท้านั้นไม่ใช่ของใครในบ้าน พ่อแม่เขาออกไปยังวัดตั้งแต่เย็น บ้านทั้งหลังควรมีเพียงเขา หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นทุกที มือเริ่มเย็นเฉียบ เขาค่อยๆลุกขึ้นเดินไปยังประตูหลังบ้าน เสียงฝีเท้าหยุดลง เขายืนตัวแข็ง นิ่ง เงียบ จากเงามืดใต้ต้นไทรหลังบ้าน เงาร่างหนึ่งปรากฏ ร่างผอมสูงในจีวรเก่า หน้าตาซีดขาวไร้ชีวิต แววตากลวงเปล่า โยมินถอยหลังไปชนขอบโต๊ะ เสียงคัมภีร์ตกลงพื้นดังปัง ร่างนั้นขยับเข้ามาใกล้ ไม่มีเสียงฝีเท้าอีกต่อไป เพียงแต่กลิ่นเหม็นเน่าคลุ้งเข้ามาแทนที่ โยมินพยายามจะตะโกน แต่ไม่มีเสียงออกจากปาก ร่างนั้นพูดขึ้น เสียงแหบพร่าราวกับลมหายใจสุดท้ายของผู้ตาย ทุกข์เกิดเพราะเหตุ เมื่อเหตุมีทุกข์จึงมี โยมินก้มมองคัมภีร์ที่ตกอยู่ ตัวอักษรบนหน้ากระดาษเรืองแสงสีแดง เหมือนเลือดที่หยดลงบนกระดาษ เขารู้สึกได้ถึงแรงบางอย่าง ดึงจิตเขาให้จมลึกลงไปในคำนั้น สมุทัยตัณหาปรารถนาจองจำ เสียงยังดังอยู่ในหัว แต่ร่างนั้นหายไปแล้ว เหลือเพียงเงาของต้นไทรไหวเอนในสายฝน โยมินทรุดลงกับพื้น หอบหายใจรัว เขามองไปที่คัมภีร์ หน้าใหม่เปิดออกเอง ภาพวาดหนึ่งปรากฏขึ้น เป็นรูปชายคนหนึ่ง ใบหน้าคล้ายโยมินอย่างน่าประหลาด รอบตัวชายผู้นั้นมีโซ่ล่ามจากตาหูจมูกลิ้นกายและใจ เขาโยมินตัวสั่นเทา มือควานหาตะเกียงในความมืด นิ้วสัมผัสได้เพียงไอเย็นของเหล็กที่ชื้นฝน เสียงกระซิบนั้นยังคงไม่หยุด มันแทรกซึมเข้ามาในความคิด แผ่วเบาแต่ชัดเจนราวกับกระซิบข้างหู เพราะอวิชชาเป็นเหตุสังขารจึงเกิด เพราะสังขารเป็นเหตุวิญญาณจึงเกิด โยมินกุมหัวแน่น ภาพในหัวพร่าเลือน ดวงตาเขาเห็นอะไรบางอย่าง ภาพเหตุการณ์แปลกประหลาดไหลวนอย่างรวดเร็ว เขาเห็นเด็กชายร้องไห้ในห้องมืด เห็นหญิงชราผูกคอตายใต้ต้นไม้ เห็นชายคนหนึ่งผลักภรรยาลงจากบันไดด้วยความโกรธ เสียงในหัวดังก้อง เพราะเวทนาเป็นเหตุตัณหาจึงเกิด เพราะตัณหาเป็นเหตุอุปาทานจึงเกิด และเพราะอุปาทานเป็นเหตุชาติจึงเกิด ชาติจึงเป็นจุดเริ่มของความทุกข์ทั้งหมด โยมินร้องออกมาเสียงดัง แต่ไม่มีใครได้ยิน ลำคอเขาแห้งผาก น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เขาคลานไปหาคัมภีร์ มือแตะหน้ากระดาษที่ยังเรืองแสง แล้วทันใดนั้น ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือน ผนังไม้เริ่มแตกร้าว เสียงแตกของกระจกดังมาจากทุกทิศ ตะปูหลุดจากพื้นไม้พุ่งกระจาย ลมแรงพัดจากทุกทิศเข้ามาในจุดเดียว กลางห้อง คัมภีร์ลอยขึ้นจากพื้น หน้าเปิดรัวไปทีละหน้า จนหยุดที่ภาพสุดท้าย ภาพของร่างชายผู้หนึ่ง นอนแน่นิ่งใต้ต้นไทร สายฝนกระหน่ำใส่ร่างนั้นไม่หยุด โยมินเพ่งมอง หัวใจแทบหยุดเต้น ชายคนนั้นคือเขาเอง โยมินถอยหลังโดยไม่รู้ตัว หลังชนกับผนังไม้ที่เย็นเยียบ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดออกจากอก ภาพร่างไร้วิญญาณของตนยังคงอยู่ตรงหน้า น้ำฝนจากภาพเหมือนไหลออกจากหน้ากระดาษจริง หยดลงพื้นไม้เป็นแอ่ง กลิ่นคาวคล้ายเลือดโชยขึ้นมาอย่างฉับพลัน เขาสูดลมหายใจลึกแต่กลั้นไว้ไม่ได้ สำลักกลิ่นนั้นจนต้องไออย่างรุนแรง เสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากมุมห้อง ไม่ใช่เสียงของเขา ไม่ใช่เสียงของคนในครอบครัว แต่เป็นเสียงของบางสิ่ง บางสิ่งที่เฝ้ามองเขามานาน โยมินหันขวับไป เงาดำรูปร่างบิดเบี้ยวลอยอยู่เหนือพื้น ไม่มีดวงตาไม่มีปาก แต่กลับได้ยินเสียงพูดชัดเจน เธอเห็นแล้วใช่ไหม เหตุที่เธอเป็นทุกข์ มันไม่ใช่โชคชะตาไม่ใช่กรรมเก่า มันคือเงื่อนไขที่เธอสร้างเอง เงาดำยื่นมือออกมา นิ้วยาวบิดงอเหมือนกิ่งไม้แห้ง ปลายนิ้วแตะหน้าผากโยมินเบาๆ ทันใดนั้น ภาพเหตุการณ์ในชีวิตของเขาผุดขึ้นในหัว ทะเลาะกับพ่อ ผลักเพื่อนล้มในห้องเรียน โกหกแม่เรื่องเงินค่าเทอม ทุกการกระทำย้อนกลับมาชัดเจน เขาเห็นสีหน้าผู้คน เห็นผลของคำพูดของตนเอง เห็นความเจ็บปวดที่เคยสร้างไว้โดยไม่รู้ตัว เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง เมื่อมีเหตุทุกข์จึงเกิด เมื่อดับเหตุทุกข์จึงดับ เจ้าเลือกทางได้ ตอนนี้ โยมินทรุดลงกับพื้นอีกครั้ง น้ำตาไหลออกมาอย่างเงียบงัน เขาหันไปมองคัมภีร์ ตัวอักษรบนหน้าสุดท้ายเรืองแสงอีกครั้ง แสงนั้นไม่ใช่สีแดงเหมือนเลือดอีกต่อไป แต่เป็นสีทองอ่อนอบอุ่น เขาคลานไปอย่างช้าๆ มือเอื้อมแตะหน้ากระดาษนั้น ภาพร่างไร้วิญญาณเริ่มจางหาย แทนที่ด้วยภาพของเด็กชาย นั่งสมาธิใต้ต้นไทร สงบเงียบและมีแสงอ่อนๆล้อมรอบ โยมินหลับตาลง เสียงฝนยังคงตก แต่ภายในใจกลับนิ่งสงัด ไม่มีเสียงกระซิบอีกต่อไป ไม่มีเงาดำ มีเพียงลมหายใจของตนเอง และเสียงหนึ่งในใจ เสียงที่แผ่วเบาแต่มั่นคง เธอรู้แล้วทุกเกิดจากเหตุ เมื่อเธอเห็นเหตุเธอก็ไม่เป็นเหยื่ออีกต่อไป ร่างของเขาเอง ในสภาพไร้วิญญาณ ใต้ต้นไทรหลังบ้าน ตรงที่เงาร่างเมื่อครู่เคยยืนอยู่ งอยอหน้าขึ้นอีกครั้ง แสงตะเกียงดับไปแล้ว มีเพียงความมืด และเสียงกระซิบเบาๆที่ลอยมากับสายลม ผู้เห็นปฏิจจสมุปบาทย่อมเห็นธรรมทั้งปวง โยมินนั่งนิ่งอยู่กลางห้อง แม้สายลมยังพัด แม้สายฝนยังกระหน่ำ แต่ภายในกลับสงบเกินกว่าที่เขาเคยรู้จัก เขาค่อยๆลืมตา แสงสว่างอ่อนๆยังคงล้อมรอบตัวเขา กลิ่นเน่าเหม็นจางหายไป แทนที่ด้วยกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ป่า เขาหันมองคัมภีร์อีกครั้ง หน้าสุดท้ายปิดลงเองอย่างช้าๆ เสียงปิดหน้ากระดาษนั้นเบา แต่ดังกังวานในหัวใจเขา โยมินรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งเปลี่ยนไป เหมือนความจริงบางอย่างเพิ่งเปิดเผย เหมือนม่านที่เคยปิดตาถูกเปิดออก เขาลุกขึ้นยืน แม้ขาอ่อนแรง แต่จิตใจกลับมั่นคง เขาเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังต้นไทร ลำต้นยังเปียกฝน ใบไม้ยังสะบัดไหวในสายลม แต่ไม่มีเงาดำอีกต่อไป ไม่มีร่างไร้วิญญาณ ไม่มีเสียงหัวเราะในความมืด มีเพียงต้นไม้ต้นเดิม ที่เขาเคยมองข้าม แต่บัดนี้กลับเต็มไปด้วยความหมาย เขาเดินออกจากบ้าน เท้าเหยียบพื้นดินเปียก เย็นและนุ่ม สายฝนตกใส่หน้าผาก แต่เขาไม่หลบ เขาเงยหน้าขึ้นมองฟ้า แม้เมฆยังครึ้ม แต่แสงจางๆของรุ่งอรุณเริ่มปรากฏ โยมินยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่ด้วยความกลัวอีกต่อไป แต่ด้วยการเข้าใจ เขากระซิบเบาๆกับตนเอง เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนั้นจึงมี เมื่อสิ่งนี้ดับสิ่งนั้นจึงดับ คำเหล่านั้นไม่ใช่แค่ข้อความในคัมภีร์อีเสียงฝนค่อยๆเบาลง กลายเป็นเพียงเสียงหยดน้ำที่ตกจากปลายใบ โยมินก้าวช้าๆไปใต้ต้นไทร ผืนดินตรงนั้นชุ่มน้ำ แต่เขานั่งลงอย่างมั่นคง หลับตา ลมหายใจเข้าออกช้าและลึก ราวกับโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว ในความเงียบนั้น เขาได้ยินเสียงของหัวใจตนเอง เสียงที่เขาไม่เคยฟังมาก่อน ไม่ใช่เสียงของความกลัว ไม่ใช่เสียงของความสับสน แต่เป็นเสียงของการยอมรับ เขาเห็นภาพพ่อแม่ในใจ เห็นความรักที่เคยถูกกลบด้วยความโกรธ เห็นเพื่อนที่เคยผลักล้ม เห็นแววตาที่เคยอภัยแม้เขาไม่เคยขอ ภาพเหล่านั้นเคลื่อนไหวในจิต ไม่ใช่เพื่อหลอกหลอน แต่เพื่อให้อภัย เขาพนมมือแนบอก น้ำฝนยังตก แต่น้ำตากลับหยุดแล้ว ในอกเต็มไปด้วยความเบา เหมือนโซ่ที่ล่ามใจได้หลุดออก เขาลืมตาช้าๆ มองไปยังยอดไทร ใบไม้ไหวเอื่อยในแสงแรกของวัน ขอบฟ้าเริ่มมีแสงสีทอง เสียงนกตัวแรกเริ่มร้อง โยมินยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่แท้จริง ไม่ใช่เพื่อซ่อนความกลัว แต่เป็นรอยยิ้มที่เกิดจากความเข้าใจ เขารู้แล้วว่าทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครู เป็นกระจกที่สะท้อนสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใน เขายืนขึ้นอีกครั้ง สายฝนหยุดแล้ว โลกไม่เหมือนเดิม แต่ก็ยังคงเหมือนเดิมในเวลาเดียวกัน เขาหันกลับไปมองบ้านไม้หลังเก่า ที่เคยเป็นที่หลบภัย แต่ตอนนี้ กลายเป็นสถานที่แห่งการตื่นรู้ คัมภีร์ยังอยู่บนพื้น ปิดสนิท เงียบสงบ เหมือนกำลังหลับไหล โยมินเดินกลับเข้าไป หยิบมะโยมินยืนถือคัมภีร์แนบอก ปลายนิ้วสัมผัสเนื้อกระดาษเก่า แต่รู้สึกได้ถึงพลังอันเงียบงัน เขาก้าวข้ามธรณีประตูเข้าสู่บ้าน ทุกอย่างเงียบ เงียบเสียจนได้ยินเสียงไม้ลั่นใต้ฝ่าเท้า เขามองไปรอบห้อง ตะเกียงน้ำมันยังคงมืด แต่เขาไม่ต้องการแสงนั้นอีกแล้ว เขารู้ว่าแสงจริงอยู่ข้างใน ไม่ใช่ในเปลวไฟ ไม่ใช่ในหนังสือ แต่ในสติที่ตื่นขึ้น เขานั่งลงที่เดิม วางคัมภีร์ไว้ตรงหน้า แสงแดดยามเช้าสาดผ่านหน้าต่าง ตกกระทบหน้าปกหนังสือ เกิดประกายบางอย่างที่เขาไม่เคยเห็น ตัวอักษรคำว่าอิทัปปัจจยตาเปล่งประกายเล็กน้อย ราวกับขอบคุณ โยมินหลับตาลงอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพื่อหนี เขานั่งนิ่งไม่ขยับ ลมหายใจเข้าออกชัดเจน ในจิตไม่มีเงา ไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีภาพหลอนใดหลงเหลือ มีเพียงความเงียบ ความสงบ และการรู้ เขาเห็นกระแสเหตุและผลไหลเวียนในใจ เห็นทุกกำเนิดจากความไม่รู้ เห็นตัณหาเกาะเกี่ยวกับความกลัว และเห็นความยึดมั่นที่คอยพันธนาการ แต่เมื่อแสงสติส่องถึง เส้นเชื่อมโยงเหล่านั้นก็จางลง โยมินลืมตาอีกครั้ง สายตานิ่ง มั่นคง แต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน เหมือนต้นไทรที่ผ่านพายุหลายฤดู แต่ยังยืนหยัดอย่างเงียบงัน เขาไม่ได้เป็นเด็กชายที่เคยร้องไห้คืนนั้นอีกต่อไป เขาคือผู้เห็นความจริง ผู้ที่เริ่มเข้าใจเส้นทางแห่งการหลุดพ้น เขาหันไปที่คัมภีร์ โน้มกายลงกราบช้าๆ อย่างเงียบสงบ ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความเคารพต่อธรรมที่เปิดเผยตนเอง ในห้วงเวลาที่จิตพร้อมจะรับรู้ เขาลุกขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีสเขาก้าวออกจากบ้านอีกครั้ง แสงแดดอ่อนๆทาบไหล่และหลัง ไม่จ้าเกินไป ไม่เร้นหาย เป็นแสงที่พอเหมาะสำหรับการเริ่มต้น โยมินเดินผ่านลานดินชื้น เสียงดินดูดฝ่าเท้าเบาๆ ไม่ใช่เสียงน่ากลัว แต่เป็นเสียงของโลกที่ยังหายใจ เขามองรอบตัว ต้นไม้เล็กๆข้างบ้านแตกใบใหม่ หยดน้ำเกาะปลายยอดดูเหมือนจะสดใสกว่าทุกวัน เขาเงยหน้ามองต้นไทรอีกครั้ง ใบไม้ไหวเบาๆตามจังหวะลม ไม่มีภาพซ้อนไม่มีร่างเงา มีเพียงต้นไม้เก่าแก่ที่ยืนอยู่ตามธรรมชาติ เขาเดินเข้าไปใกล้ เอื้อมมือแตะลำต้น เปลือกไม้เย็นและหยาบแต่กลับรู้สึกคุ้นเคย เหมือนพบเพื่อนเก่าที่ไม่ต้องพูดอะไรก็เข้าใจ โยมินยืนนิ่งใต้ร่มเงาไทร เงานั้นไม่ได้บดบัง แต่กลับปกป้อง เงาที่ไม่ใช่ของความกลัว แต่คือร่มเงาของการยอมรับ เขาหลับตาอีกครั้ง ไม่ได้หลบหนีโลก แต่เพื่อฟังเสียงภายใน หัวใจเขาเต้นช้าและมั่นคง ลมหายใจเคลื่อนไปอย่างเป็นธรรม เขารู้ว่าไม่มีอะไรต้องแก้ไข ไม่มีอดีตต้องลบ ไม่มีอนาคตต้องกลัว เพราะทุกสิ่งเป็นเหตุของกันและกัน และเมื่อเขาเห็นเหตุ เขาก็เห็นทาง ทางที่ไม่ต้องวิ่งหนี ไม่ต้องไขว่คว้า เพียงแค่เดิน ทีละก้าว อย่างรู้ตัว อย่างอ่อนโยน และอย่างเป็นอิสระจากความไม่รู้ที่เคยพันธนาการเขามาตลอดชีวิต ยิ่งใดแบกไว้ ไม่มีน้ำหนักในหัวใจ มีเพียงก้าวย่างสู่วันใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหมายของการเกิดใหม่ในทางธรรม นอขึ้นด้วยมือที่มั่นคง เขาจะไม่หลีกหนีอีกต่อไป ไม่จากความกลัว ไม่จากอดีต และไม่จากความจริงของชีวิต ก็ต่อไป แต่มันคือความจริงที่เขาได้เห็นด้วยตา รู้ด้วยใจ และสัมผัสด้วยชีวิตของตนเอง เสียงนกเริ่มขับขานในเช้าวันใหม่ ต้นไทรส่งเสียงกรอบแกรบเบาๆเมื่อใบไม้ไหว โยมินลืมตาขึ้นอีกครั้ง แสงแดดลอดผ่านช่องใบไม้กระทบใบหน้า เขายิ้มบางๆ ไม่ใช่เพราะความสุข แต่เพราะความเข้าใจ ความเข้าใจว่าไม่มีอะไรอยู่เหนือเหตุและปัจจัย แม้แต่ตัวเขาเอง เขาหันหลังกลับ มองเส้นทางที่ทอดยาวไปสู่หมู่บ้าน ทางเก่าที่เคยเดินผ่านทุกวันโดยไม่เคยตั้งใจ แต่วันนี้ มันคือทางใหม่ ทุกก้อนหินใบไม้เสียงลม กลายเป็นส่วนหนึ่งของปัจจัยที่หล่อหลอมเขา เขายกเท้าก้าวแรก สัมผัสพื้นดินแน่นมั่น ไม่เร่งไม่ช้า แต่เต็มไปด้วยสติ ทุกก้าวที่เหยียบไป เขารู้ว่าไม่ได้เป็นแค่การเดิน แต่คือการดำเนินไปตามธรรมชาติของเหตุและผล ไม่มีสิ่งใดผิด ไม่มีสิ่งใดถูก มีเพียงสิ่งที่เป็น และสิ่งที่เปลี่ยนไป โยมินเดินผ่านแนวไม้ริมทาง เสียงสายลมแทรกผ่านพุ่มไม้คล้ายเสียงกระซิบ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงหลอกหลอน มันคือเสียงธรรมชาติที่พูดด้วยความสงบ คล้ายจะบอกเขาว่า เจ้ากลับมาแล้ว กลับมาสู่ความจริง เขาก้าวต่อไป สายตาจับจ้องที่ทางเบื้องหน้า ไม่เหลียวหลัง เพราะสิ่งที่เคยค้างคา บัดนี้ถูกมองเห็นตามที่มันเป็น ไม่ใช่เพื่อจดจำ แต่เพื่อวางลงอย่างเบา วางลงอย่างผู้ทอเสียงฝีเท้าของโยมินกลมกลืนไปกับจังหวะของธรรมชาติ ไม่เร่งไม่ช้า ราวกับเขาเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของสรรพสิ่งที่เคลื่อนไหวไปพร้อมกัน เขาเดินผ่านรั้วไม้เก่าหน้าบ้านหลังแรกของหมู่บ้าน กลิ่นหอมของข้าวสุกลอยมาตามลม เสียงช้อนกระทบจานจากครัวเล็กๆดังแผ่วเบา เป็นเสียงชีวิตที่เคยวุ่นวาย แต่วันนี้กลับให้ความรู้สึกสงบ เขายิ้มให้หญิงชราที่กำลังรดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน เธอมองกลับมายิ้มตอบ เหมือนสายตาทั้งคู่เข้าใจบางอย่างร่วมกัน โดยไม่ต้องพูด เด็กชายสองคนวิ่งผ่านหน้าเขาไป หัวเราะเสียงดังวิ่งไล่กันบนพื้นดินที่ปิดฝน โยมินหยุดมอง นึกถึงตัวเองในวัยเยาว์ นึกถึงความไร้เดียงสาที่เคยมี และความกลัวที่เคยสะสมโดยไม่รู้ตัว เขาไม่เสียดาย ไม่อยากย้อนคืน เพราะตอนนี้เขาเข้าใจ ว่าแม้แต่ความผิดพลาดในอดีตก็เป็นส่วนหนึ่งของทาง ไม่มีเส้นทางใดไร้โคลน ไม่มีการเติบโตใดที่ไม่เจ็บ เขาเดินต่อไป ลมหายใจยังคงสม่ำเสมอ จิตใจยังคงนิ่ง เมื่อถึงลานวัดกลางหมู่บ้าน เสียงระฆังยามเช้าดังขึ้นพอดี กังวานลึกและเต็มไปด้วยความว่าง เขายกมือขึ้นพนมไหว้ กราบเบาๆต่อพระพุทธรูปเก่าแก่ ไม่ใช่เพราะขอสิ่งใด แต่เพื่อแสดงความเคารพต่อความจริงที่ได้เห็น เสียงระฆังยังคงก้อง สะท้อนไปไกล ในอกโยมิน เสียงนั้นไม่ใช่แค่เสียงโลหะกระทบกัน แต่คือเสียงของจิตที่ตื่นแล้ว จิตที่เขาลุกขึ้นจากการกราบ ฝ่ามือยังอุ่นจากการสัมผัสพื้นหินเย็น โยมินยืนนิ่งอยู่หน้าพระพุทธรูป แสงแดดลอดผ่านช่องไม้ของศาลา ทอดเงาเป็นลวดลายบนพื้น เขามองแสงและเงาสลับกันไปมา เหมือนโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง ไม่มีสิ่งใดยั่งยืน แม้แต่ความรู้สึกในใจ เขาสูดลมหายใจเข้าอีกครั้ง รับรู้กลิ่นธูปจางๆไหลผ่านโพรงจมูกเข้าถึงใจกลางอก เขาไม่ต้องนั่งสมาธิ ไม่ต้องภาวนา เพราะทุกการยืนทุกการหายใจ คือการปฏิบัติที่แท้จริง โยมินหันมองรอบศาลา มีสามเณรนั่งเรียงกันอยู่ด้านข้าง อ่านหนังสือธรรมะด้วยเสียงเบา เสียงอ่านประโยคที่เขาเคยเห็นในคัมภีร์ดังขึ้น เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนั้นจึงมี เมื่อสิ่งนี้ดับสิ่งนั้นย่อมดับ ประโยคนั้นไม่ใช่คำสอนอีกต่อไป แต่เป็นภาพสะท้อนจากชีวิตของเขาเอง โยมินนั่งลงบนพื้นหินข้างศาลา ไม่ไกลจากสามเณรเหล่านั้น ไม่ใช่เพื่อเรียนรู้ แต่เพื่ออยู่ร่วมในกระแสแห่งธรรม เขาหลับตาอีกครั้ง แสงอาทิตย์ไหลผ่านเปลือกตา อุ่นนุ่มและสว่าง ในห้วงแห่งความสงบนั้น เขาไม่ใช่โยมินเด็กชายที่หวาดกลัว ไม่ใช่ผู้หลงทางในคืนฝนตก ไม่ใช่ผู้แบกภาพอดีตอันมืดมน แต่คือผู้เห็นเหตุ ผู้เข้าใจสมุทัย และกำลังดำเนินอยู่เวลาผ่านไปช้าๆ เสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้ไหวเบาๆ โยมินยังคงนั่งนิ่ง จิตใจสงบเย็นดั่งน้ำในสระลึก ไม่มีคลื่นความคิดพัดผ่าน มีเพียงการรับรู้ในปัจจุบันขณะ เขาเปิดตาขึ้นช้าๆ สายตาจับจ้องไปยังภาพพระพุทธรูป เหมือนได้รับการปลอบประโลมจากสายตาที่สงบ ในใจเขาเกิดความมั่นคงไม่หวั่นไหว เขารู้แล้วว่า ทุกข์ที่เคยเจ็บปวดนั้นมิได้เป็นศัตรูที่ต้องหนี แต่คือครูผู้แสนเมตตา ผู้ชี้นำทางให้เห็นความจริงแห่งอิทัปปัจจยตา โยมินลุกขึ้นยืน หันหลังให้พระพุทธรูป ก้าวออกไปยังโลกภายนอกด้วยใจที่เบิกบาน ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรค ไม่หวาดกลัวต่อความไม่แน่นอน เขาเดินกลับเข้าสู่หมู่บ้าน พร้อมกับความรู้สึกที่เปลี่ยนไป เพราะวันนี้ เขาเข้าใจแล้วว่า ความทุกข์นั้นเริ่มต้นจากเหตุปัจจัย และการเห็นเหตุคือการเปิดประตูสู่ความดับทุกข์ โยมินยิ้มอย่างสงบ พรแต่ละก้าวที่โยมินเดินไป ไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่ของร่างกาย แต่เป็นการก้าวผ่านกำแพงแห่งความไม่รู้ ทุกเสียงรอบตัวเขาฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง เสียงนกร้องเสียงลมพัดเสียงใบไม้กระทบกัน กลายเป็นบทเพลงธรรมชาติที่สอนใจ โยมินหยุดตรงสะพานไม้เล็กๆ มองดูน้ำไหลผ่านใต้สะพานอย่างไม่หยุดนิ่ง น้ำที่ไหลเหมือนชีวิตที่ไม่หยุดเดินหน้า ไม่ว่าจะเจอความขุ่นมัวหรือความใสสะอาด น้ำก็ไหลไปตามทางของมัน เขานึกถึงคำสอนในคัมภีร์ อิทัปปัจจยตา ทุกสิ่งเกิดจากเหตุปัจจัย และทุกสิ่งดับไปเมื่อเหตุปัจจัยดับ ใจเขารู้สึกเบาโล่ง เหมือนได้ปลดปล่อยจากพันธนาการแห่งอดีต โยมินยิ้มอีกครั้ง ไม่ใช่รอยยิ้มของคนที่ชนะความทุกข์ แต่เป็นรอยยิ้มของผู้ที่เข้าใจความจริงอย่างลึกซึ้ง เขาหันหลังจากสะพาน ก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคง พร้อมรับรู้และยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะเขารู้แล้วว่า ความทุกข์และความสุข ล้วนเกิดจากการเชื่อมโยงของเหตุและปัจจัย และในความเชื่อมโยงนั้น มีหนทางสู่ความสงบที่แท้จริงรออยู่เสมอ อ้อมก้าวเดินอย่างมั่นคงบนหนทางแห่งการตื่นรู้ที่แท้จริง บนหนทางแห่งนิโรธ ทีละก้าว ทีละลมหายใจ ทีละความเข้าใจที่ลึกขึ้นในทุกขณะ ไม่ต้องถามหาเส้นทางอีกต่อไป เพราะเส้นทางคือทุกย่างก้าวที่รู้เท่าทันตนเอง นี่ได้เข้าใจว่า ทุกนั้นมีเพราะมีเหตุ และความหลุดพ้น ก็มีได้เพราะเหตุแห่งปัญญา โยมินเดินต่อไปบนทางดินเล็กๆที่ทอดยาวผ่านทุ่งนาเขียวชอุ่ม ลมเย็นพัดผ่านผิวกายทำให้รู้สึกสดชื่น เสียงจิ้งหรีดร้องระงมจากต้นหญ้าริมทาง ทุกอย่างในธรรมชาติดูมีชีวิตและมีความหมาย เขามองดูท้องฟ้า เมฆขาวลอยล่องอย่างอิสระ แสงอาทิตย์ค่อยๆสาดส่องลงมาบนผืนดิน โยมินนึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งต่างๆ ทุกๆอย่างล้วนเชื่อมโยงกันอย่างไม่อาจแยกขาด เหมือนเมฆกับฝน เหมือนเมล็ดพันธุ์กับต้นไม้ เขารู้สึกสงบมากขึ้นในทุกลมหายใจ เหมือนได้ปลดปล่อยตัวเองจากโซ่ตรวนของความไม่รู้ และความยึดมั่น โยมินหยุดยืนกลางทุ่งนา สายตาจับจ้องไปที่ต้นข้าวที่เริ่มตั้งต้นผลิบาน เขาเห็นความงดงามในความเปลี่ยนแปลง รู้สึกถึงความเป็นไปของชีวิตที่ไม่หยุดนิ่ง ในใจเขาเกิดความมั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใด เพราะเขาได้เข้าใจแล้วว่า ทุกที่เคยมี ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการรู้แจ้ง อิทัปปัจจยตา ปฏิจจสมุปบาท ก็คือกุญแจที่เปิดประตูไปสู่เสรีภาพ โยมินยิ้มอีกครั้ง ยิ้มอย่างมั่นคงและเปี่ยมด้วยความหวัง ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง เพราะเขารู้ว่า ในทุกขณะจิตที่ตื่นรู้ ความโยมินก้าวออกจากทุ่งนาเข้าสู่เส้นทางหินเล็กๆที่ทอดยาวสู่ใจกลางหมู่บ้าน เสียงนกร้องเพลงยังคงก้องกังวานในหู กลิ่นดินชื้นและใบไม้ใหม่ปลิวเข้ามาในจมูกอย่างสดชื่น เขารู้สึกได้ถึงพลังของชีวิตที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ในใจลึกๆเกิดความรู้สึกอบอุ่นและมั่นคง ทุกอย่างเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่น โยมินเดินผ่านบ้านเรือนที่เรียงราย ผู้คนทักทายด้วยรอยยิ้มและสายตาที่เป็นมิตร เขาตอบกลับด้วยความอ่อนโยนและความสงบ เส้นทางของเขาไม่ใช่แค่ทางเดินทางกาย แต่เป็นการเดินทางของใจที่เปิดกว้าง ทุกก้าวที่ย่างไปเป็นการเรียนรู้ ทุกลมหายใจเป็นการตื่นรู้ เขารู้ว่าเส้นทางนี้จะไม่ง่ายเสมอไป แต่ด้วยความเข้าใจในอิทัปปัจจยตา เขาพร้อมที่จะเผชิญทุกอย่างด้วยใจที่มั่นคง เพราะความทุกข์และความสุขนั้นไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงและการเติบโต โยมินเดินต่อไปด้วยจิตใจที่เบิกบาน ก้าวเดินอย่างสง่างามบนหนทางแห่งชีวิต พรโยมินหยุดยืนบนเนินเขาเล็กๆมองออกไปไกลสุดสายตา ท้องฟ้ากว้างใหญ่ไร้ขอบเขต แสงอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า แต่งแต้มสีทองแดงและชมพูอ่อนละมุน เขารู้สึกถึงความสงบลึกซึ้งที่เคลื่อนผ่านหัวใจ ไม่ใช่ความสงบจากการหลีกหนี แต่เป็นความสงบที่เกิดจากการเข้าใจและยอมรับ ทุกข์และสุขล้วนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ที่เกิดขึ้นตามเหตุและปัจจัย โยมินยิ้มอย่างอ่อนโยน ด้วยใจที่เต็มเปี่ยมด้วยปัญญาและเมตตา เขาหันหลังกลับเดินลงจากเนินเขา พร้อมกับความตั้งใจแน่วแน่ว่า จะดำเนินชีวิตด้วยสติและปัญญา เข้าใจในอิทัปปัจจยตา และเดินทางไปสู่ความหลุดพ้นอย่างแท้จริง ด้วยใจที่สงบและเปิดกว้างอย่างไม่มีที่สิ้นสุด อ้อมกับความรู้แจ้งที่ไม่เคยจางหายไปจากใจ ทุกข์ก็จะค่อยๆจางหายไป และความสงบจะเกิดขึ้นแทนที่อย่างแท้จริง